สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านที่ทำธุรกิจอยู่ อาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ คือแบบมั่นใจมากว่าสินค้าเราดีจริง ๆ ตั้งใจทำสุดๆเลย แต่พอเปิดร้านอ่ะทำไมเงียบจังเลยลูกค้าไม่เข้า ทั้งที่เราก็พยายามโพสต์ขายนะ จัดโปรก็แล้ว วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องแนวคิด จากแหล่งข้อมูลหนึ่งค่ะ ชื่อว่า 4 หัวใจหลักเรียกลูกค้า เปิดร้านทีไรลูกค้าพุ่งใส่ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจหลักการสำคัญที่จะช่วยดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาหาเราเอง แทนที่เราจะต้องวิ่งตามเขานะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องแบบเวทมนต์อะไรเลยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็กลยุทธ์ที่เราเอาไปปรับใช้ได้จริงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันใน 4 หัวใจหลักที่เขาว่ามา
ครับ คือประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย จากที่เราคิดแค่ว่า ฉันกำลังขายของชิ้นนี้นะ ให้เปลี่ยนไปเป็นการคิดว่าฉันกำลังเสนอคุณค่าอะไร หรือกำลังช่วยแก้ปัญหาอะไรให้คนอื่น เพราะในยุคนี้ที่การแข่งขันมันสูงมาก ตัวเลือกก็เยอะไปหมด การสร้างคุณค่าที่ลูกค้ารู้สึกได้จริง ๆ เนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้เราแตกต่าง
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องแนวคิดนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เราจะมาสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาให้ได้แนวทางไปปรับใช้กันได้จริง ๆ นะคะ เริ่มกันที่หัวใจข้อแรกเลยค่ะ ที่แหล่งข้อมูลเขาบอกว่า หยุดขายสินค้า แต่จงขายผลลัพธ์ อันนี้ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่เอาจริง ๆ หลายคน หรือแม้แต่ตัวดิฉันเองก็อาจจะเผลอทำพลาดบ่อยๆ คือมัวแต่ไปบรรยายว่าสินค้าเรามีอะไรบ้าง เช่น ครีมตัวนี้มีวิตามินซีเข้มข้นกี่เปอร์เซ็นต์ เสื้อตัวนี้ผ้าคอตตอน100%อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ อันนั้นเป็นเพราะว่าเรามักจะโฟกัสผิดจุดไปหน่อย เราคิดจากมุมของเราเอง มุมคนขาย ว่าเราใส่อะไรดีๆ ลงไปในสินค้าบ้าง แต่จริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกค้ามองหา หรือสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ มันไม่ใช่ส่วนประกอบนะครับ แต่เป็นผลลัพธ์สุดท้ายที่เขาจะได้รับมากกว่า วิตามินซี 10%เนี่ยมันไม่มีความหมายกับเขาหรอกครับ ถ้ามันไม่ได้แปลว่า เออ หน้าฉันจะใสขึ้นนะ รอยสิวจะจางลง หรือผ้าคอตตอน 100%ก็อาจจะไม่สำคัญเท่ากับความรู้สึกสบายตัวเวลาใส่ หรือความมั่นใจที่ได้เพิ่มขึ้นมา เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ลูกค้าเขายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อมันจริง ๆ
โอ้ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการมองข้ามตัวสินค้าไปถึงสิ่งที่ลูกค้าจะได้จริง ๆ ตอนปลายทางเลย ในแหล่งข้อมูลเขาก็มีตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่างเช่น เขาบอกว่าเราไม่ได้ขายสว่าน แต่เรากำลังขายรูบนกำแพง คือรูที่ลูกค้าต้องการนะคะ เพื่อจะเอาไปแขวนรูปครอบครัว หรือแต่งบ้านให้สวยอย่างที่เขาฝันไว้ หรืออย่างถ้าเราขายคอร์สออนไลน์ จริง ๆ เราไม่ได้ขายแค่เนื้อหาในวิดีโอนะคะ แต่เรากำลังขายทักษะใหม่ ขายโอกาสได้งานที่ดีขึ้น หรืออาจจะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตของเขา แม้แต่ร้านกาแฟง่าย ๆ ค่ะ จริง ๆ ก็อาจจะไม่ได้ขายแค่กาแฟแก้วนั้น แต่ขายความรู้สึก ตื่นตัว สดชื่นตอนเช้า หรือบรรยากาศดีๆ ให้นั่งทำงานหรือคุยกับเพื่อน
ถูกต้องเลยครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญคือ เราต้องถามตัวเองอยู่เสมอเลยครับว่าไอ้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยมันเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้ลูกค้า หรือมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ง่ายขึ้น มีความสุขมากขึ้นได้ยังไงพอเราตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนปุ๊บเนี่ยการสื่อสารกับลูกค้ามันจะเปลี่ยนไปเลย วิธีที่เราเขียนคำโฆษณา หรือเวลาเราพูดคุยกับเขา มันจะไม่ใช่การเริ่มว่าสินค้าของเราคือ แต่อาจจะเริ่มด้วย ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าคุณสามารถ หรือสิ่งที่คุณจะได้รับแน่ ๆ คืออะไรแบบนี้ มันจะตรงกับสิ่งที่ลูกค้ามองหามากกว่าเยอะเลยครับ
พอเปลี่ยนจุดโฟกัสแบบนี้มันส่งผลทางจิตวิทยาด้วยใช่ไหมคะ คือทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เออ เราเข้าใจเขานะ เข้าใจปัญหาความต้องการลึกๆของเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบพยายามจะขายของอย่างเดียว
แน่นอนครับ มันสร้างความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันได้ แล้วก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราอยู่ข้างเดียวกับเขา ซึ่งไอ้ความรู้สึกนี้นะครับ มันจะปูทางไปสู่หัวใจข้อต่อไปได้ดีมากๆเลย
นั่นก็คือหัวใจข้อที่ 2 นะคะ สร้างความไว้วางใจก่อนคิดจะขาย ข้อนี้ในยุคที่แบบข้อมูลมันเยอะมาก ใครๆก็ขายของออนไลน์ได้ง่าย ๆ ดูเหมือนจะยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะลูกค้ามีตัวเลือกเยอะจริง ๆ
ใช่เลยครับ ความไว้วางใจหรือ trust เนี่ย ตอนนี้เหมือนเป็นสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในโลกธุรกิจไปแล้วครับ ลูกค้าจะเลือกซื้อจากคนที่เขารู้สึกเชื่อใจ รู้สึกว่าคนนี้แหละ แบรนด์นี้แหละไม่ทำให้ผิดหวัง คำถามคือ แล้วเราจะสร้างความไว้วางใจที่ว่าเนี่ยได้ยังไง มันไม่ใช่แค่การพูดลอยๆ ว่าเชื่อใจเราได้นะครับ แต่เราต้องแสดงให้เห็นผ่านการกระทำที่สม่ำเสมอครับผม
แล้วในแหล่งข้อมูลเขาแนะนำวิธีสร้างความไว้วางใจไว้อย่างไรบ้างคะ
มีหลายแนวทางที่น่าสนใจเลยครับ อย่างแรกเลยคือการวางตัวเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่ใจดีนะครับ หมายถึงว่าเราแบ่งปันความรู้หรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จริง ๆ กับคนอื่นไปก่อนเลย โดยที่อาจจะยังไม่ต้องเกี่ยวกับการขายโดยตรงก็ได้นะครับ เช่น ถ้าเราขายอุปกรณ์ทำขนม เราอาจจะทำคลิปสั้นๆ สอนเทคนิคทำขนมง่าย ๆ หรือเขียนบทความแนะนำวิธีเลือกเตาอบอะไรแบบนี้ การให้ก่อนแบบนี้แหละครับ เป็นวิธีสร้างความน่าเชื่อถือที่ดีมากว่าเราเป็นผู้รู้จริงในเรื่องนั้นๆ
อ๋อ การให้ก่อนนี่เอง ที่จะสร้างความรู้สึกดีๆ แล้วคนก็จะเริ่มจำเราได้ เริ่มเชื่อถือเรา
ถูกต้องครับผม อีกวิธีที่ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือ การใช้เสียงจากลูกค้าตัวจริง หรือที่เราเรียกว่ารีวิวนั่นแหละครับ รีวิวจากคนที่เขาใช้จริงเนี่ยมันเหมือนคำแนะนำจากเพื่อนเลยนะครับ มันน่าเชื่อถือกว่าคำโฆษณาจากแบรนด์เองแบบเทียบกันไม่ได้เลย เราควรจะมีวิธีหรือกระตุ้นให้ลูกค้าเก่าๆเขาช่วยรีวิวสินค้าหรือบริการของเรา อาจจะมีส่วนลดเล็กๆ น้อยๆ ให้ หรือของขอบคุณเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็นำรีวิวดีๆ เหล่านั้นมาโชว์ให้ลูกค้าใหม่ๆ เห็นบ่อยๆ ครับ
แล้วก็ยังมีอีกประเด็นเรื่องความโปร่งใสด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ ความโปร่งใส ซื่อสัตย์เนี่ย การให้ข้อมูลสินค้าตามจริง บอกทั้งข้อดีแล้วก็ไม่ปิดบังข้อจำกัด หรือข้อควรระวัง คือฟังดูอาจจะเหมือนขัดขัดกับหลักการขายที่ต้องโชว์แต่ด้านดีใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยความจริงใจนี่แหละ ที่จะซื้อใจลูกค้าได้ยั่งยืนที่สุด การที่เรายอมรับว่าเออสินค้าเราอาจจะไม่ perfect นะ ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ มันกลับทำให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้นไปอีก
ฟังดูแล้วเหมือนเราต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองเลยนะคะ จากเดิมที่เป็นแค่คนขายของ กลายไปเป็นเหมือนที่ปรึกษาหรือเพื่อนที่ไว้ใจได้ของลูกค้าแทน
ใช่เลยครับ มองแบบนั้นได้เลย ถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่ จะเห็นเลยว่าพอความไว้วางใจมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกำแพงในใจของลูกค้ามันจะลดลงเยอะเลยครับ เขารู้สึกว่าเราอยากช่วยเขาแก้ปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ต้องการเงินจากเขา พอถึงจุดนั้นการตัดสินใจซื้อมันจะง่ายขึ้น เป็นธรรมชาติมากขึ้นเยอะเลย ความสัมพันธ์ที่ดีมันมักจะนำมาซึ่งธุรกรรมที่ดีเสมอครับ
น่าสนใจมากค่ะ จากการขายผลลัพธ์ มาสู่การสร้างความไว้ใจ ทีนี้หัวใจข้อที่ 3 ที่แหล่งข้อมูลพูดถึงคือ เล่าเรื่องให้เป็น เห็นภาพให้ชัด storytelling ทำไมการเล่าเรื่องมันถึงมีพลังในการขายมากขนาดนั้นล่ะคะ ทั้งที่บางทีเราก็ให้ข้อมูลครบแล้วนะ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกสร้างมาให้ตอบสนองกับเรื่องเล่าครับ ข้อมูลดิบๆ ข้อเท็จจริง ตัวเลข สถิติ พวกเนี้ยมันอาจจะเข้าถึงสมองส่วนเหตุผลของเรานะครับ แต่เรื่องเล่าที่ดีเนี่ยมันทะลุเข้าไปถึงสมองส่วนที่เป็นอารมณ์ ความรู้สึกได้โดยตรงเลย เรื่องเล่ามันช่วยสร้างภาพในใจ ช่วยให้เราจำได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือมันช่วยให้เรารู้สึกร่วมด้วย ซึ่งไออารมณ์ความรู้สึกนี่แหละครับ ที่มันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ พอนึกถึงโฆษณาหรือแคมเปญการตลาดที่แบบดังๆ ปังๆ ส่วนใหญ่ก็ใช้พลังของการเล่าเรื่องทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วในแหล่งข้อมูลนี้เขามีเทคนิคการเล่าเรื่องที่แนะนำไว้ไหมคะ
มีครับ เขาแนะนำโครงสร้างการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างคลาสสิก แต่ว่าทรงพลังมาก นั่นคือก่อนหลังสะพานครับ เป็นวิธีที่ช่วยให้ลูกค้าเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่สินค้า หรือบริการของเราจะมอบให้ได้อย่างชัดเจนมาก
ก่อนหลังสะพานมันทำงานยังไงคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ๆ ได้ครับ เริ่มจากก่อนนะครับ คือการที่เราพรรณนาถึงโลกหรือสถานการณ์ปัจจุบันของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเรา ที่พวกเขากำลังเจอปัญหาอยู่ มีความทุกข์ มีความต้องการอะไรบางอย่างที่ไม่ได้รับการตอบสนอง เช่น ลองนึกภาพตามนะครับ คุณแอนเป็นพนักงานออฟฟิศต้องนั่งหน้าคอมวันละ 8 ชั่วโมง เธอทรมานกับอาการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่มานานหลายปีแล้ว จนทำให้รู้สึกเพลียๆไม่มีสมาธิ กระทบกับชีวิตประจำวันไปหมดเลย นี่คือภาพของก่อนที่ลูกค้าหลายคนอาจจะ รู้สึกว่า นี่มันฉันเลยนี่นา
โห เห็นภาพเลยค่ะ แล้วหลังคืออะไรต่อคะ
หลังก็คือการวาดภาพโลกในอุดมคติ หรือผลลัพธ์สุดท้ายที่ลูกค้าอยากได้มากๆ หลังจากที่ปัญหาของเขาถูกแก้แล้ว หรือความต้องการของเขาได้รับการเติมเต็มแล้ว โดยเราต้องเชื่อมโยงกับผลลัพธ์ที่เราขายในหัวใจข้อแรกนั่นแหละครับ เช่น ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณแอนคนเดิมเนี่ย ตอนนี้สามารถนั่งทำงานได้สบายๆตลอดวันเลย อาการปวดหลังหายไปเหมือนไม่เคยเป็นมาก่อน รู้สึกสดชื่น มีพลังงานเหลือเฟือ หลังเลิกงานยังไปเข้าคลาสเต้นที่ชอบได้สบายๆ หน้าตาก็ดูสดใสขึ้น ความมั่นใจกลับมาเต็มเปี่ยม นี่คือภาพของหลังที่มันน่าดึงดูดใจมากๆครับ
ว้าว พอเทียบก่อนกับหลังแบบนี้มันเห็นความแตกต่างชัดเจนจริง ๆ ค่ะ แล้วสะพานล่ะคะ คือส่วนไหนเอ่ย
สะพานก็คือสินค้าหรือบริการของเรานั่นเองครับ ที่เป็นเครื่องมือหรือเป็นสะพานเชื่อม ที่จะพาให้ลูกค้าข้ามจากสภาวะก่อนที่แย่ๆนั้น ไปสู่สภาวะหลังที่ดีงามที่เขาอยากได้ เราต้องอธิบายให้ชัดเจนครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมันก็มาช่วยได้ยังไง เช่น ทั้งหมดนี้เป็นไปได้เพราะคุณแอนได้เลือกใช้เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพรุ่น X ของเรา ที่ออกแบบตามหลักการยรศาสตร์ขั้นสูง ช่วยปรับท่านั่งให้ถูก รองรับสรีระพอดี ลดแรงกดทับที่หลัง การอธิบายตรงนี้แหละครับ คือการเชื่อมโยงให้เห็นว่าสินค้าเราคือทางออก คือสะพานนั่นเอง
โครงสร้างก่อนหลังสะพานนี่มันทรงพลังจริง ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่บอกว่าสินค้าดี แต่คือการนำเสนอเหมือนการเดินทางของการเปลี่ยนแปลงที่ลูกค้าจะได้เจอ มันทำให้ผลลัพธ์ที่เราพูดถึงในข้อแรก มันดูจับต้องได้เข้าถึงอารมณ์ได้มากกว่าแค่บอกคุณสมบัติลอยๆ จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ มันช่วยสร้างบริบท สร้างความหมายให้กับสินค้า แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตของลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้น ลูกค้าจะจำเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าจำสเปคทางเทคนิคเยอะครับ และพอเขาอินกับเรื่องราวแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะอยากได้สะพานที่ว่านั้นก็สูงขึ้นตามไปด้วย
เดินทางมาถึงหัวใจข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อที่ 4 ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ เลยนะคะ แต่กลับเป็นจุดที่หลายคนมองข้ามไป หรือทำพลาดไปอย่างน่าเสียดาย นั่นคือปิดท้ายด้วยคำสั่งที่ชัดเจน call to action CTA อันนี้หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าหลังจากที่เราอุตส่าห์ปูเรื่องมาอย่างดีเลยนะครับ ทั้งนำเสนอผลลัพธ์ที่ว้าวมาก สร้างความไว้วางใจได้แล้ว เล่าเรื่องจนลูกค้าคล้อยตามสนใจสุดๆแล้ว แต่ถ้าตอนจบเนี่ยเรากลับไม่บอกให้ชัดๆ ไปเลยว่า อยากให้ลูกค้าทำอะไรต่อ มันก็เหมือนกับเราพาเขาเดินมาส่งถึงแค่หน้าประตูบ้าน แต่ไม่ยอมเปิดประตูให้เขาก้าวเข้ามานะครับ เสียโอกาสไปเปล่าๆ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนกับว่าเราอาจจะเกรงใจไม่กล้าบอกให้ซื้อหรือเปล่าคะ
อ่
อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ แต่จริง ๆ แล้วมันสะท้อนคำถามที่ลึกกว่านั้นนะครับ คือเราเชื่อมั่นในคุณค่าของสิ่งที่เรานำเสนอมากพอหรือยัง ถ้าเรามั่นใจจริง ๆ ว่าสินค้าหรือบริการของเรามันดี มันช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ๆ นะครับ การที่เราบอกให้เขาทำขั้นตอนต่อไป เช่น สั่งซื้อเลย ลงทะเบียน หรือทักมาถามเพิ่มเนี่ย มันก็คือการช่วยให้เขาได้เข้าถึงทางแก้ปัญหานั้นเร็วขึ้นนะครับ ไม่ใช่การไปรบกวนหรือไปตื้ออะไรเขาเลย
อ๋อ เข้าใจมุมมองนี้เลยค่ะ มันคือการช่วยเขาให้ได้สิ่งที่ดีขึ้น แล้ว call to action ที่ดีควรมีลักษณะยังไงบ้างคะ ตามที่แหล่งข้อมูลแนะนำ
หลักๆ เลยนะครับ คือต้องชัดเจน ตรงไปตรงมา แล้วก็ง่ายต่อการทำตามครับผม อย่างแรกเลย ใช้คำที่มันกระตุ้นให้เกิดการกระทำแล้วก็บอกชัดๆ เลยว่าต้องการให้ทำอะไร เช่น สั่งซื้อเลย คลิกที่นี่ ทักแชทเพื่อสอบถามโปรโมชั่น ลงทะเบียนรับสิทธิ์ทดลองใช้ฟรี ดาวน์โหลดคู่มือฉบับเต็ม พยายามหลีกเลี่ยงคำที่มันคลุมเครือนะครับ อย่างเรียนรู้เพิ่มเติม อันนี้ลูกค้าอาจจะงงว่าแล้วต้องทำไงต่อ คลิกตรงไหน อย่างที่ 2 อาจจะมีการสร้างความรู้สึกเร่งด่วนบ้างเล็กน้อย แต่ต้องทำอย่างสมเหตุสมผล มีที่มาที่ไปนะครับ เช่น ข้อเสนอพิเศษนี้สำหรับ 50 ท่านแรกเท่านั้น ส่วนลด 20%เฉพาะวันนี้ หรือสินค้าใกล้หมดสต็อกแล้ว อันนี้เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจ แต่ก็ต้องระวังอย่าให้ดูเหมือนกดดันเกินไป หรือใช้บ่อยจนเสียความน่าเชื่อถือนะครับ และสุดท้ายสำคัญมากๆ คือทำให้ขั้นตอนมันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าบอกให้คลิกลิงก์ก็ต้องพาไปหน้า landing page หรือหน้าสั่งซื้อที่ตรงประเด็นเลย ไม่ใช่แค่หน้าโฮมเพจกว้างๆ ขั้นตอนกรอกข้อมูล จ่ายเงิน ต้องสั้น กระชับ ไม่ซับซ้อน ลดอุปสรรคทุกอย่างที่อาจจะทำให้ลูกค้า เอ๊ะ ขี้เกียจทำ เปลี่ยนใจกลางคันได้ครับ
สรุปก็คือต้องกล้าบอกแล้วก็ต้องทำให้ง่ายที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ กล้าบอกอย่างชัดเจน เพราะเราเชื่อในคุณค่าที่เรามีให้ และอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าไปถึงจุดนั้นได้ง่ายที่สุด การมี CTA ที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพเนี่ย มันคือการปิดการขายที่สมบูรณ์แบบ หลังจากที่เราทำ3ข้อแรกมาอย่างดีแล้วครับ
ชัดเจนครบถ้วนทั้ง 4 หัวใจหลักเลยค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะสำหรับแนวคิดจาก 4 หัวใจหลักเรียกลูกค้าที่เราเจาะลึกกันวันนี้ 1. คือต้องโฟกัสที่การขายผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้รับจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวสินค้า 2. ต้องสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นก่อน ผ่านการให้คุณค่า ความโปร่งใส และเสียงจากลูกค้าจริงค่ะ 3. ใช้พลังของการเล่าเรื่อง storytelling โดยเฉพาะเทคนิคก่อนหลังสะพาน เพื่อเชื่อมโยงกับอารมณ์ให้เห็นภาพชัด 4. และสุดท้ายต้องจบด้วยคำสั่งที่ชัดเจน call to action บอกให้รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ และทำให้ง่ายที่สุดค่ะ
ครับ ถ้ามองในภาพรวมจะเห็นว่า หลักการเหล่านี้มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการขายไปเลยนะครับ จากการพยายามผลักสินค้าไปหาลูกค้า กลายเป็นการดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาเราด้วยคุณค่าและความเข้าใจ มันคือการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว มากกว่าแค่การซื้อขายครั้งเดียวจบ การนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้อย่างสม่ำเสมอ ผมเชื่อว่าจะทำให้การขายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้นด้วยครับ
ดีมาก ๆ เลยค่ะ หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้แนวทางที่ชัดเจนกับหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาวิธีเข้าถึงลูกค้าให้ดีขึ้นนะคะ ลองเลือกสักข้อที่รู้สึกว่า เออ อันนี้ทำได้ง่ายสุด แล้วลองเริ่มลงมือปรับใช้ดูนะคะ อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไปนะคะ สมมุติว่าเราทำตาม 4 หัวใจหลักนี้อย่างดีเยี่ยมแล้ว แต่ก็ยังมีลูกค้าบางกลุ่มที่ไม่ตัดสินใจซื้ออยู่ดี คิดว่ามันมีปัจจัยภายนอกอื่น ๆ อะไรอีกบ้างคะ ที่อาจจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราโดยตรง แต่ก็ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของลูกค้าได้ ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมสำรวจแนวคิดนี้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ